สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มากินมะม่วงน้ำปลาหวานนะ FC มากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บนะคะยั่วยั่วน้ำลายไหลเด้อพี่น้อง ใครอยากกินก็มาเด้อมาเด้อมากินกับสมร ชาแนลสมร ชาแนล พากินมะม่วงน้ำปลาหวาน บักม่วงยังดอกสมอยู่เด้อจ้านี่ มะม่วงแรดเหรอ ที่มันมีหน่อๆตรงหัวมะม่วงนิดนึงน่ะ มันเหลืองก็จริงนะคะ แต่มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวอยู่เด้อ เดี๋ยวจะพากินนะคะ FC มากินมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะนี่ สีเหลืองแต่มันเปรี้ยวด้วยจ้ะ สีเหลืองก็จริงอยู่แต่มันเปรี้ยว เปรี้ยวน้อยๆอยู่ด้วยจ้ะ เปรี้ยวอยู่นะ FC เดี๋ยวยายจะไลฟ์ด้วยนะคะ ใครจะกินก็มาเด้อ มากินกับยายนะคะ FC มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับยาย มากินเด้อใครสิกินก็มากินเด้อมาแสบมานัวน้ำกันเด้อจ้า กินให้อร่อยมันก็อร่อย กินบ่ให้มันบ่อร่อยมันก็บ่อร่อยนะคะ มาแสบน้ำกันเด้อจ้า อืม สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลมากินมะม่วงจ้า มากินบักม่วงเด้อพี่น้องเลย อืม โอ้ยความ อันนี้ก็จะจอบความอยู่เรื่อยเด้นี่ อืม สวัสดีค่ะ มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับสมร ชาแนลด้วยจ้า โอ้ยสุความอีกแล้ว จอบสิความอยู่เรื่อย พี่น้องเอ้ยยายกับโมจักสิว่าจังใด มันจะคว่ำไม่ใช่อะไรหรอกมันจะคว่ำ สวัสดีทุกคนเด้อมากินบักม่วงน้ำกันเด้อจ้า อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้า FC นี่นะคะมะม่วงน้ำปลาหวาน สีเหลืองทองนะคะ กล้องอันนี้ไม่เหลืองแต่กล้องนี้เหลืองสวยสวย สองกล้องนี้ไม่เหมือนกันนะ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำปลาหวานเด้อพี่น้อง ใส่พริกเม็ดหนึ่งโอ้ ใส่พริกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น้ำปลาหวานใส่ปลาร้านิดหน่อย แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ข้นๆเด้อ มาเด้อ FC มาเด้อ ตอนแรกว่ายายว่าจะยำคิดไปคิดมาไม่ยำหรอก กินเลยคุณว่า อือหือแซ่บ มะม่วงเปรี้ยวมาก อืม มะม่วงก็เปรี้ยวแท้ อือหือ บักม่วงเด้อ สุดยอด อือหือ หายง่วงเลย เมื่อกี้นั่งหลับ พอเผ็ดแล้วส่วงเลย อืม ใส่พริกตั้งลูกหนึ่ง อืม อืม ม่วง อ่า หายง่วงกับตอนนี้แหละ เออไปเก็บลูกไว้นั่น มะม่วงหาวมะนาวโห ผ่าแล้วก็กินได้เนี่ย ดีแล้วที่เอาลูกเดียว ถ้าเอาสองลูกสงสัยอาทิม ส้ม เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ด มะม่วงอะไรเปรี้ยวจังเลย เปรี้ยวแบบ โอ้ย เปรี้ยวแบบไม่ถามใครเลย เปรี้ยวไม่ถามใครเลย ถามข่อยแน่ก็ได้ดอกว่าข่อยกินเปรี้ยวได้บ่ เพราะว่ายายไม่ชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว อืม มาเด้อ FC มาเด้อกินมะม่วง คุณเด้อสวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะกินเปลือก มันเปรี้ยวหน่อยนึง มันน้อยแล้ว หลายเติบแหละ ก็เรียกมะม่วงเลย คุณซีสวัสดีค่ะ เขาเรียกมะม่วงแรดบ่ ที่มันลูกลูกกลมๆแล้วก็มันจะมี มีหน่อขึ้นมาตรงหัวมันอ่ะ มันก็เลยเปรี้ยว แต่ถ้ามันสุกมันหวานนะ โอ้ย พี่น้องเลย ความเปรี้ยวของเขาคือคักแท้ สวัสดีค่ะ อะไรหมุนเหรอคะ กล้องยายหมุนเหรอ ยายใส่ไวไฟในบ้านมันหมุนด้วยเลย หืม ใช้ไวไฟที่บ้านมันไม่น่าจะมีปัญหานะ ไม่ใช่ใช้ไอ้นั่นน่ะ มาเด้อ FC มาเด้อ หวานคัก น้ำยาแต่ว่าบักม่วงเปรี้ยวคัก อืม แซ่บ ขอบคุณทุกคนค่ะ อืม ต้องไปหามะม่วงกินใหม่ไหมเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว เข้ากันเป็นยังมาเนี่ย ลืมมาน้ำมากินด้วยอ่ะ น้องโปรแกรมตื่นยังน้อจะเอาอันนี้ไปเอาไอติม เอาไอติมไปให้น้องโปรแกรมกิน ได้ยินเสียงแล้ว ตื่นแล้ว อ่าได้ยินเสียงแล้ว ตื่นมาก็ได้ยินเสียงเลย โอ้ยบ่ต้องฮ้องเด้อ มาเด้อมาเด้อ มากินไอติม เดี๋ยวแป้น้องโปรแกรมมาก่อน อืม เสียงดังฟังชัด อยู่กับตา อยู่กับพี่สแตม สวัสดีค่ะคุณวันดี มากิน โอ้ยสมเด้ ทั้งสมทั้งเพชร เพชรขนาด อืม พริกลูกเดียวทำไมเผ็ดจังเลย พริกแห้งลูกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายด้วยจ้ะเผ็ดแห้งไปละ